น้ำหมักชีวภาพ นับเป็นอีกปัจจัยการผลิตที่เกษตรกรรู้จักและนำมาใช้ในภาคการเกษตรอย่างแพร่หลาย ซึ่งเป็นวิธีการเพิ่มผลผลิต รวมถึงการป้องกันกำจัดโรคและแมลงแบบง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้สารเคมีที่อาจเป็นอันตรายและตกค้างถึงผู้บริโภคได้ แต่บ่อยครั้งที่การใช้น้ำหมักชีวภาพกลับไม่ได้ผลเท่าที่ควร และส่วนใหญ่มักมีสาเหตุจากคุณภาพของตัวน้ำหมักเอง เพราะขั้นตอนการหมัก วัตถุดิบที่นำมาใช้ ปริมาณของส่วนผสม ภาชนะที่ใช้หมักและสถานที่จัดเก็บ ล้วนเป็นปัจจัยที่มีผลต่อกระบวนการหมัก หากไม่เหมาะสมหรือดำเนินการไม่ถูกวิธี อาจทำให้การหมักไม่สมบูรณ์ เกิดการเน่าเสีย การนำไปใช้จึงไม่ได้ผล กลเม็ดเกร็ดเกษตรวันนี้จึงขอนำเสนอการทำน้ำหมักชีวภาพแบบง่ายๆ จากเศษผักและผลไม้ ซึ่งเป็นสูตรที่ช่วยเร่งการเจริญเติบโต และเพิ่มผลผลิตของพืช โดยมีเอโมลาส กากน้ำตาลคุณภาพจากมิตรผล เป็นตัวช่วยสำคัญที่ทำให้กระบวนการหมักมีความสมบูรณ์
ใช้ผักผลไม้ หั่นหรือสับให้เป็นชิ้นเล็ก ๆ เพื่อง่ายต่อการย่อยสลาย
นำกากน้ำตาลเอโมลาส เทใส่ภาชนะสำหรับใช้หมัก ทั้งนี้กากน้ำตาลจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ และจะช่วยให้กระบวนการหมักมีความสมบูรณ์ กากน้ำตาลที่ดีต้องมีกลิ่นหอม ไม่เหม็นเปรี้ยวหรือเหม็นบูด ที่สำคัญมีลักษณะเหนียวข้น มีความหนืดค่อนข้างสูง หากเหลวอาจเป็นกากน้ำตาลที่ผสมน้ำมาแล้ว ทำให้สัดส่วนการนำไปใช้ไม่เหมาะสม ส่งผลต่อกระบวนการหมักและคุณภาพของน้ำหมักได้ ทางที่ดีควรเลือกซื้อจากโรงงานผลิตน้ำตาล และบรรจุจากโรงงานโดยตรง เพื่อให้มั่นใจว่าเป็นกากน้ำตาลคุณภาพจริงๆ กากน้ำตาลที่เหนียวข้นอาจเทออกจากขวดได้ไม่หมดเสียทีเดียว ให้ใช้น้ำเปล่าเทลงในขวด เขย่าให้กากน้ำตาลละลายแล้วเทออกมาจนหมด เทน้ำเปล่าลงผสมกับกากน้ำตาลในถัง ควรใส่น้ำลงไปน้อยๆก่อน แล้วกวนให้กากน้ำตาลละลายให้หมด หากใส่น้ำตามปริมาณที่ต้องการในครั้งเดียว อาจทำให้กากน้ำตาลละลายได้ไม่หมด ซึ่งมีผลต่อกระบวนการหมักได้เช่นกันค่ะ เมื่อกากน้ำตาลละลายดีแล้ว เติมน้ำเปล่าลงไป ในขั้นตอนนี้อาจใส่หัวเชื้อจุลินทรีย์พด2ของกรมพัฒนาที่ดิน ก็ช่วยทำให้การย่อยสลายและการหมักเป็นไปอย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น นำเศษผักและผลไม้ที่เตรียมไว้ใส่ลงไป คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันและกดให้น้ำท่วมวัตถุดิบ เพื่อให้การหมักเกิดขึ้นได้อย่างทั่วถึง จากนั้นปิดฝาให้มิดชิด นำเก็บไว้ในที่ร่มไม่ให้แดดส่องหรือโดนความร้อนจากภายนอก ควรเปิดฝาถังหมัก คนส่วนผสมทุกวันในช่วงเช้า ประมาณ 30 วันก็สามารถกรองน้ำหมักมาใช้ได้ หรือถ้าจะให้ดีควรทิ้งไว้ 45 วัน น้ำหมักชีวภาพก็จะมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นค่ะ เมื่อครบกำหนด กรองแยกกากทิ้ง นำเฉพาะส่วนน้ำมาบรรจุขวดปิดฝาให้เรียบร้อย เพื่อสะดวกต่อการนำไปใช้งาน ส่วนวิธีการใช้ให้นำน้ำหมักชีวภาพที่ได้ เจือจางกับน้ำในอัตราส่วน 1 ลิตร ต่อน้ำ 500 ลิตร หรือ 1 ส่วนต่อน้ำ 500 ส่วน นำไปรดให้พืชเช่นเดียวกับการรดน้ำ ก็ช่วยพืชเจริญเติบโตได้ดี และมีผลผลิตที่มากขึ้น หรือนำไปใช้สเปรย์ลงบนกองปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก ก็ทำให้ได้ปุ๋ยอินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นเช่นกันค่ะ ติดตามเทคนิคและกลเม็ดต่างๆ ด้านการเกษตรได้ที่ นิตยสารเกษตรกรก้าวหน้า นิตยสารสร้างสรรค์สาระเพื่อชีวิตที่ดีกว่าของเกษตรกร